ไม่เจอ
ไม่เจอว่ะเพราะมันปิดชื่อจำได้ในเมื่อมันมีเป๊ปซี่แมนกับโคลาแมนมันก็ต้องมี KFC แมนสิวะ
แมคโดนัลแมนไหมเฮีย ตลกที่ชื่อแมคโดนัลแมนไหมเฮีย
เฮ้ยนั่นผิดแล้ว ไอ้ที่นั่นมีอยู่แล้วแต่ไม่รู้ชื่อเฮียอะไร กูแต่กูจะเรียกมันว่าแมคโดนัลแมน
บาบาเลีย ไอ้เหี้ยเออร์ลี่ปะวะเออร์ลี่ก่อนนกอ่ะ
เออที่มีด้วยเหรอวะเกมนี้
ไม่สีน้ำเงิน
ตัวแม่งโคตรหายสาบสูญมาก
ใช่เออร์ลี่ขี่นก เพื่อนกูจะแจกแล้วเพื่อน โอ้ยมันตีไกลว่ะ เออเอ้าโหมึงไปแย่ง emerald กูแล้วมึงก็กดออกเกม
อืม
อ้ายสว่างจัดเลยวะ
เออ
เพื่อนเพื่อนอย่าละอย่าหิวเกินนะเพื่อน โอ้เพื่อนเออว่าเพื่อนดีว่ะ คนนี้มันคนนี้น่าคบได้เนี่ยคนเนี้ย
น่าครบได้ด้วยนะ
เออมันไม่หิวเกินนะ เจเจ
เอาโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
กูไม่ได้ห่วงดาวนะแต่กูห่วง emerald เฮีย แต่งั้นมึงก็มาบ้านกูทำไมดีกว่าถ้างั้นอะ
อะไรวะ อืม
อย่ามาเลยถ้าจะมาแบบเนี้ยอย่ามาเลย มาแล้ว
มาเนี่ยมาดูลาดมา
มาแล้วมันไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
โอ้โหทำล็อบบี้ไปเรียบร้อยครับจังหวะนี้
อันนี้กูจะเล่นยังไงดีทีเนี้ย โอ้ยเนี่ยมันตีไกลมากเลยเว้ย มันเซิร์ฟมัน ping ขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้ย
กูบอกเลยเบเกอรี่อ่ะต่อให้มี buff วิ่งเร็วอ่ะมันก็ไม่เร็วเท่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะกูพูดเลย โอ้โหบูทเข้าสูตรมึงอ่ะ
ของจริงของจริง เอาออกเลยออกสีน้ำมึงเอาออกก่อนเลยเฮีย
ได้ได้ได้
เฮียไอ้เฮียมันแฮกว่ะ ระวังนะ
กูอยากได้ไอ้เมาส์หนึ่งเมตรอะกูจะได้วิ่งแบบกินดับเบิลแล้วก็วิ่งไปเลยมันก็แต่ไปแล้วโบเข้าบ้านเลย ไปมาว่ะ
ไอ้เหี้ยกูเลื่อนโลวะเจ
ลุ
<laughs> เราลุมได้ลุมไหวน่าจะลุมไหว
งช่วยไหวปะ
หนี
โอ้โห
เฮ้ยมึงดูโดนหอยมึงดูโดนหอย
ไปพอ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  พอ พอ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 กูไม่เอากูไม่เอาละ <laughs> กูไม่เอาอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยมันออกเลยกลัวโป๊แตกปะวะเนี่ยฮะ
เฮ้ย ยังมีนกอีกหนึ่งตัวอีกเหรอ
กลัวโป๊แตกปะเนี่ย มึงว่าไหม
เออ
มันเล่นคนเดียวมันกลัวโป๊แตก
ใช่ เฮ้ย
อยู่ล่างไว้อยู่ล่างไว้กูไปต้อนมาให้
โอ้โหเฮ้ย มึงนี่แม่งก็ไล่ล่าสุดเนาะ
กูเสี่ยวมันเทิร์นหัวกูอยู่เมื่อกี้
ไม่ได้ว่ะกูรู้สึกว่ากูจะไม่กูต้องห้ามแพ้สีชมพูเด็ดขาดไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันว่ะ
<laughs>
แต่กูแบบในใจกูบอกกูถ้ากูแพ้เมื่อไหร่กูได้โดนมันเหยียบย่ำแน่
แต่ว่ามัน skill ปากด่าทีมตัวเองอะ
ๆเออ มึงมีเพชรสัก3 เม็ดปะ
มีเข้าตัวพอดีเลย3 เม็ดเมื่อกี้
โอเควันนี้กูจะเป็นชาร์จฮะ
นานไอดีโรดว่ะ บ้านเราต้องหนาระดับหนึ่งไหมเนี่ย ว่าเอาบ้านกูชัวร์
อยู่แล้วเมื่อกี้ยังวิ่งมาจะตัดเราเลย เมื่อกี้บาบาเลียนหรือเปล่าวะเดี๋ยวว่าไอ้นี่วะ
กิโน
ไปเกิดมึงระวังหลัง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ว่าอยู่นะคนเดียว
มัน safe ว่ะมัน safe มันติดคลิปปุ๊บมันวิ่งหนีเลยอ่ะแม่งไอ้นี่ขี้กูเขาจะไอ้เหี้ยนี่ขี้กลัวจริง
กูถอยไปแล้ว
ไอ้ติดคลิปเป้งหนึ่งปุ๊บมึงวิ่งหนีเลยเหรอถามจริง
แบบกูไม่สู้กูไม่สู้
เจลุมมันลุมแล้วอ่ะลุมแล้วลุมแล้วสู้ไม่ได้
กูกำลังไปกลางอยู่
เอ
อดทนนะ
อกูหนีอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยปลาหอยกูเลยเหรอกูไม่ใช่ฮันนาไอสัตว์ เฮ้ย
ตาย
runner เกินหนู runner เกิน ไม่รู้อีกเหรอ
เจไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ตามไม่ตาม
กูไปกันแล้ว ได้ปะ กูตายแล้ว
เชื่อมันหนีมันหนีมันหนี กูว่าโลด้วยวะแม่งโบสแปม
เอาเลย
ไอ้เจ๊ มึงก็รีบกลับเกิน
กูเอาแล้ว แต่กูจะสู้มึงแต่กูเชื่อมึงยังไงกูอยู่หลังกูอยู่หลัง
เฮ้ยกูมีมารอบ8 เมตรเนี่ยไอ้จัด
ไม่อยากแทนมันเอากูแทนละ
เออ
เฮ้ยมัน
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันจะล่ามึงมา
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มาดิมาดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮียเพื่อนกรอบเพชรวิ่งเลย
เดี๋ยวกูใกล้ดาบแดงแล้วอีกครึ่งหลอด
เฮ้ย
ขึ้นไปเอาดิขึ้นไปเอานะไม่เป็นไรกูเฝ้าล่างให้
ไม่ล่วง
ไม่ล่วงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮาว อันนา ไอ้กูเสี่ยวมันฆ่ามึงนะกูมันเอามึงแน่ๆเลยอะ
เมื่อกี้กูปาหอยดักไว้ละ
เฮ้ยมึงลอง ว่าละ ทันปะวะไม่ได้วะ โอ้โหแม่งดอกไม่แรงพอ
ไอ้นี่มึงต้องยัดบ้านแล้วแหละเจ๊มึงต้องไปยัดบ้านมันอะ
ใช่ ใช่ใช่กูต้องทำเนี่ยแหละ มึงช่วยส่งเวลาให้กูได้ปะกูว่ากูทำได้อยู่แล้ว
ห่วงได้เพราะมีฮันนาฮันนาแม่งสแปมโบยไอ้เหี้ย
กูอะตีบ้านไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะกูอะสายนี่อยู่แล้ว แต่กูมั่นใจว่า
ได้มันได้ มาล่อกูไปด้วยเลยเด
ใช่ใช่ไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวกูเข้ากลางให้มึงตามกูมาก็ได้
ไม่ใช่สแปมใช่ปะ ตามมาแล้วกูวิ่งเร็วอยู่แล้ว กูเอาคิดที่ตายเลยประกาศเลยป่ะมึงจะเอ็มรอบป่ะ
โอเค
แต่กู
มึง
งั้นเดี๋ยวกูขอไปเนียนทำลายบ้านนะ
มึงไม่ทำ Ender Pearl warp เข้าบ้านไปเลยวะ
กูมีได้พอเข้าบ้านแล้วตอนนี้
เอาไว้ หนีออกมา
เอาไปออกด้วยเหรอ
เจถอยบอลคอยโบคอยโบเจ
เออลืมไปว่ากูไม่ได้กล่องเพชรด้วยว่ะลืม
มึง Ender Pearl warp สองต่อได้ไหม warp เข้าบ้านแม่งเลย warp สองต่อ
จะทำงานอยู่ คือตอนนี้กูจะทุ่มเหล็กทั้งหมด เอา TNT ก็ไปลงบ้านละ
มา
โชคดีกูไปละ อดทนไว้ละ อดทนไว้ ขอร้อง
กูดึงอยู่กูดึงนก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 อยู่เจกูดึงนกอยู่
อดทนไว้
กูดึงนกอยู่
อดทนไว้
มันสแปมกูเจ เจมันสแปมกูสแปมกูใหญ่เลย เร็วๆเจได้ไหม
เตียงมันไม่พังไอ้เหี้ยระเบิดไม่พอ
โอ้โห
กูขอโทษ
งั้นรีบกลับมาเลย
เชื่อไงดีวะ
รีบกลับมาเลย
ไม่คือคำถาม TNT ตรงนี้ลงทำไมหินมันไม่พังวะ
มันกะเฮีย
หมดตัวเลยนะ
บินได้วะบินได้ไอ้สัตว์
เอาไปเอาแอปเปิลไปกันไว้ก่อน นี่กูต้องมุดตัวเข้าไปเหรอวะ
ไอ้ว่ามึงโถมมึงกับกูโถมเข้าไปเลย
อ่าได้
กูมีเนโพลูกหนึ่งยัดแม่งเลย
กูขายไปแล้วอีกหนึ่งนะจะได้ไม่พอ
ตายก็คือ มาเนี่ยเจ๊เอาไปกูโยนไว้ในบ้าน
เนี่ย โอเค
ถ้าไม่ยัดตอนเนี้ยมันได้ชุดเพชรมาเท่าเทียมกับกูอะ
ใช่ใช่ไปพร้อม
ไป โดนยิงกูกินแอปเปิลอะเฮ้ยมันมาออกมาสามเจไป
เลย
กูเอาเข้าไปก่อนนะ
อ่ะไปแล้ว โอเค มึง มึงเปลี่ยนรู้นะโอเคได้ละ ลงรู้ว่ากู
เออ
แล้วเตีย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 ว ตู้ตู้มึง
ไป
กูออกแล้ว
กินแอปเปิลนะเจ
ตู้ตู้เลย
โดนหอยโดนหอยโดนหอยตาย ไอ้เจเลือดมึงไอ้เจ
ไว้จะฆ่ามัน
โอเคสวย
กลับบ้านเราได้เลยวะใช่เอ้ยมึงชิบหายเลยมึงกลับก่อนกูนะ
ไม่เป็นไร เออ โดนหอยโดนหอยโดนหอยตาย
สวย
กูดาบแดงกูดาบแดงกูดาบแดงตาย
รันเลยกู